ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
มายิ้มกันเถอะเออ
อยู่ดีๆก็มีแบบผู้ชายน่ารักน่ารักสองคนมานั่งมองหน้าอยู่ตรงนี้นะคะ เจ้าของเพลงรอยยิ้มอยู่กับเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับพี่บอลพี่เมื่อย Scrubb ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยมาพร้อมกับรอยยิ้มเหมือนเดิม
ใช่
เป็นภาพที่เราคุ้นเคยเหมือนเราเพิ่งเจอกันตรงนี้เมื่อกี่เดือนก่อน
เหมือนเดจาวูอ่ะจริงๆนะฮะ
ตอนนั้นมาพร้อมกับลึก
รายการนี้มี
ใช่ครับ
ดีเจ ยึดคลื่นอยู่2คน
ๆยึด <laughs> คือช่วงนี้ไม่มีใครมาจัดเพราะต้องดูแลลูกดูแลสามีค่ะ
ยึดขึ้นอยู่สองคน ใช่ ใช่ครับก็เลยเป็นช่วงแม่ลูกฮะ
เ
<laughs> หนึ่งช็อตที่ผมได้นำนะช่วงนี้
ไม่ทราบพี่มาพร้อมอาวุธไหมคะ
<laughs>
เดี๋ยวขอได้ขอได้
ถ้ามีช่วยจัดการนี้คะแนนด้วย
ขอได้เลยครับ
น้องเขาน่ารัก
พี่บอยกับพี่เมื่อยเข้ามาพร้อมรอยยิ้มวันเนี้ยอืม
คือวันนั้นมาสักประมาณเดือนพฤษภาเนาะกับเพลงน่ารักน่ารักเพลงลึกๆที่มาคุยกัน
ใช่ครับ
แต่วันนี้มาพร้อมกับเพลงใหม่และอัลบั้มเต็มแล้วด้วย
ใช่ตอนนั้นมาส่งซิงเกิลแรก
ใช
แล้วก็
่ค่ะ
ทั้งปีนี้ก็เหมือน บันทึกเสียงด้วยอัดเสียงแล้วก็มีซิงเกิลที่2 เพลงลมใช่ไหมแล้วก็
ครับ อือฮึ ฮะ
ค่ะ
พอปลายปีอัลบั้มเสร็จเรียบร้อยก็วางไปเมื่อกลางธันวาพอดีก็เข้าช่วงเทศกาลส่งความสุขพอดี
ครับ อืม
ค่ะ
ก็เลย
อ่า
เขาดาวปีใหม่เสร็จเรียบร้อยพอต้นปีก็ส่งซิงเกิลที่3แล้วก็เนี่ยเดินสายสวัสดีแนะนำอัลบั้มใหม่พอดีถือว่าเป็นช่วงต้นปีก็
ครับผม
เป็นของขวัญปีใหม่
เป็นโอกาสดี
อ่า
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับแฟนๆ Scrubb นะคะ ใช้ชื่ออัลบั้มแบบสะอาดสะอ้าน
สะอาดจริงฮะ
เหมาะกับผู้หญิงคิดบวกอย่างเจ้มาก
ไอ้ยะ Clean นะฮะทำไมถึงตั้งชื่ออัลบั้มว่า Clean นะครับพี่ๆครับ
เคยบอกไง
ฮะก็พออัลบั้มมันเสร็จ ก็เราก็มาฟังกัน แล้วก็พยายามหาคำที่
ค่ะ
มันใกล้เคียงที่สุดอะไรเงี้ยครับ ไม่ว่าจะ ด้านเนื้อร้องหรือทำนองหรือเวลาพอคืออาทิตย์อัลบั้มนี้เราทำแล้วเรามอง อยากให้คนฟังหมดทั้งก้อนเดียวกันนะหมายถึงฟังตั้งแต่
ค่ะ
อืม
เพลงแรกถึงเพลงสุดท้ายเหมือนเวลา
อ๋อคือฟังต่อกันได้เลย
อารมณ์สมัยก่อนมันใส่เทปใส่อะไรมันจะไม่สามารถแบบ
ครับ ฮะ
เลือกเพลงได้
ใช
อ่าฮะ
คล่องนักอะไรเงี้ยก็
่ ค่ะ
ด้วยเนื้อหาหรือทำนองดนตรีมันก็นึกถึงคำว่า clean ครับที่มันใกล้เคียงที่สุดแล้วคืออาจจะ เป็นอะไรที่ ก็ไม่ สะอาดก็ใช่อะนะแต่ว่าอาจจะ
สบาย
เอา
สะอาด
ก็ได้ครับ
คลีนมันแปลว่าชัดเจนขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบไม่รกรุงรังอะไรเงี้ยทำให้อย่างมันชัด
สบาย ชัดเจนอ๋อ
ใช้แต่สิ่งที่จำเป็นอะไรอย่างเงี้
ใช่
อ่า
ยครับ
ดนตรีเอยวิธีการอัดหรือวิธีการเขียนเนื้อวิธีการเล่าเรื่องเงี้ย
ค่ะ
ครับ
คือโอเคความสนใจใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆเราก็ใส่ลงไปเพียงแต่ว่าเหมือนเรารู้แล้วว่าเราถนัดเราชอบจะเล่าจะเล่นอะไรแบบไหนเพราะฉะนั้นของที่เอามาใช้มันก็จะแบบอะไรที่มันรกรุงรังหรือมันเยอะเกินไปเราก็กล้าที่จะตัดทิ้งละเหมือนวัยรุ่น
ค่ะ แบบไหน อ
อืม
เมื่อก่อนก็จะแบบอุ๊ยไอ้นี่ก็เสียดายไอ้นั่นก็นิด
ืม ฉันจะขอเก็บ
อ่า
ใส่ไว้หน่อยแต่
อ่าอ่าอ่า
มันก็เป็นช่วงผมว่ามันเป็นช่วงของการเติบโตคือช่วงที่อยากทดลองใส่อะไรเยอะๆมันก็มี
ครับ อืม
แต่เหมือนทำงานมาจนแบบลองไปหมดทุกอย่างแล้วช่วงนี้
ค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าก็ดูอะไรที่มันถนัดที่เป็นเราเหมือนเมื่อเคยบอกก็เหมือน วัยรุ่นเมื่อก่อนเสื้อผ้าก็ต้องมีตัวนอกตัวในมี
อ่
จริง
อ c เซสซอรี่มีอะไรเยอะแยะ
า ต้องพ็อปเยอะหน่อย
layer ต้องมี layer
พอโตขึ้นบางทีเสื้อยืดกางเกงตัวหนึ่งแต่ว่ามันเป็นเราที่แบบ
อ่า ครับ
ใช่ใช่
ถ้าแก่กว่านี้จะใส่น้อยชิ้นไหม
เคลียร์ น้อยลงเลย
<laughs> ไปถึงไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ก็แล้วแต่ธรรมชาติแต่ละคน
เพราะนี่ปกติแต่ก่อนนะพี่มาหมดสร้อยแหวนนาฬิกากำไลหมวก
เออพงพ็อปใช
นึกออกใช่ไหม่มันแบบตอนสมัยแบบทุกคนน่าจะมีช่วงแบบหัดแต่งตัว
เมื่อก่อน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็แบบอื้อหืออันนี้ก็จำเป็นอันนี้ก็จำเป็น
อันนี้ถ้าเจอเราชุดแรกนี่ทั้งเต็มทั้งตัว
แต่งเต็มมาก
อืม
หมวกแว่น
เวลาผ่านไปของไม่จำเป็นเริ่มแบบว่า
เริ่มถอดออกเรื่อยๆนะฮะ
<laughs> แต่จริงๆนะว่ามันน่าจะหมายถึงว่าจุดที่เรารู้สึกว่ามันใช่อ่ะแบบนี้แหละที่เรา
ใช่ครับ
อืม
ชอบ
เหมาะสมกับ
เหมาะสม
ตัวเราอะไรเงี้ยครับ
กับช่วงเวลานี้
ตรงกับบุคลิกด้วยหรือเปล่าฮะสองหนุ่มนี้นะ Clean ทั้งคู่
ก็ว่ากันไปครับ
อ่า
อันนี้ชุด6ห่วงชุด9อยู่กลัวว่าจะไม่เหลืออะไร ค่อยๆค่อยๆหายแล้วไปเรื่อยๆ
พี่ไม่ใช่ว่าชุดเก้าแล้วเฮ้ยมีคนใดคนหนึ่งไม่จำเป็น <laughs> นี่ชุดนี้เริ่มมีกระโดดหนึ่งคนแล้วไง
อะไรก็อีก
ไอ้แบบเหมือนในหนังอ่ะ
พี่ชงซะดีเลย
<laughs> อันนี้ยังจำเป็นอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่ขีดทางเขาเดินเลยนะพี่
เอาเหรอมันเป็นพี่คิดภาพตามพี่เป็นคนคิดตามสิ่งที่เขาพูดแต่ก็จริงๆฟังสบายทุกๆเพลงนะคะฟังแบบ
ใช่ อ่า อืม
clean clean เป็นแบบ
เข้าถึงง่ายด้วย
เป็น อะไรที่นั้นว่าเหมาะกับเวลาที่เรากำลังเครียดเวลาที่เรากำลังโหยหาอะไรที่มันแบบเปิดมาแล้วมันมีความสุขอะไม่ต้องคิดเยอะอะบางทีถอดรหัสยากนะเพลงสมัยเนี้ยเอ๊ะตกลงท่อน
อืม อืม จริง
ถอดรหัส
เขาพูดถึงอะไรแล้วมันจะตกลงนี่มันเพลงสมหวังหรือ
อืม
เออหรือผิดหวังเพราะบางทีตั้งชื่อเพลงกับเนื้อหาเพลงเนี่ยมันแบบว่าขัดแย้งกัน
มันอกหัก
อะไรอย่างนี้นะฮะ
ฟัง Scrubb อัลบั้มนี้ก็มีแต่รอยยิ้มเหมือนกับเพลงนี้ใช่ไหมคะอยากให้พูดถึงเพลงนี้นิดนึงเมื่อกี้มี
ครับผม
ครับ
หนึ่งหนุ่มเขาติดอกติดใจ MV มาก
ใช
อื่ มไม่ได้ติดใจตัวเพลงเลย
ไม่ครับพี่ต้องบอกว่ารอยยิ้มนะนิกมีโอกาสได้ดู MV ครับคุณฟางครับเห็นรอยยิ้มของพี่ๆ
อ๋อ
Scrubb ไม่พอฮะแล้วก็นางเอก
ค่ะ
MV นะกับเพลงเล่นดีมาก MV เป็นไงบ้างครับ
อ๋อ อ๋อ
เมื่อกี้ตอนดูพี่เห็นมิ้วเสียงไว้
ได้เปิดฟังเพลงหรือยังอ่ะ
<laughs> พี่ปองก็ชอบเรื่องจริงพูดเล่นนะฮะพี่
เนื้อหาพูดถึงอะไร
ก็ เหมือนทุกคนมันน่าจะมีแบบอารมณ์ที่ เจอสิ่งที่ มันสามารถหยุดเราได้ครับเหมือนก็ถ้าตอนเด็กก็คงเป็นเรื่องความรักเวลา
อืม
อืม
ค่ะ
เราเจอ เห็นหน้าใครสักคนหนึ่งมันจะมีอารมณ์ที่แบบเราแบบ
อืม
อึ้งไปสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ชะงักชะงักงาน
อยู่ใน
แล้วก็
อืม
ภวังค์
ใช่ครับก็ พยายามจะขยายความของอารมณ์อย่างเงี้ยให้ทุกคนได้รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบอยากจะสมมุติเราเจอใครสักคนที่ทำให้เราแบบตกอยู่ในภวังค์
ครับ อ๋อ
ก็อยากจะอยู่ในอารมณ์นั้น
ใช่ครับ
เก็บช่วงเวลานั้นเอาไว้ในความทรงจำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
อยากจะ เก็บภาพนั้นไว้
ขอฟรีดไว้แป๊บหนึ่ง
อืม
อันนี้อาจจะเป็นแบบ
อืม
อืม
หยุดอารมณ์ในเรื่องดีแต่บางคนอาจจะมีหยุดอารมณ์ในเรื่องร้ายก็ว่ากันไป
เออ
<laughs>
ก็เลยเป็นที่มาของเราในวันนี้นะคะจริงๆเนี่ย บนโลกใบนี้ในแต่ละวันที่เราเจอมันก็มีเรื่องให้เราได้ยิ้มตั้งหลายอย่าง
จริง
แต่มันก็มีอีกหลายอย่างที่มันทำให้เรายิ้มไม่ออกเหมือนกัน
เออจริงไงพี่แบบบางทีแล้วรถติดเครียดกับงานเบื่อหน่ายกับคนรักอะไรอย่างนี้นะฮะหิวอันนี้พี่แนนเป็นบ่อยอย่างแน่นอนนะครับ
หิว จริง หรือเมื่อกี้น้องเกตนำเสนอครีเอทีฟเรา
ฮะ
จับฉลากได้คุกกี้กล่องแดง
โอ้โห
ซึ่ง บางออฟฟิศที่เป็นของต้องห้ามเลยนะเพราะทุกปีทุกคนคิดไม่ออกก็จะเป็นอันนี้
ใช
วัน่นี้เราเลยชวนคุณผู้ฟังค่ะ COOLfahrenheit Society มาแชร์กันว่าเรื่องอะไรที่ทำให้คุณยิ้มไม่ออกพี่สองคนมีไหมคะ
ไม่ออก
เดี๋ยวตอนนี้แหละ
พี่บอกว่าพี่ยิ้มไม่ออกตอนนี้ไม่เท่าไหร่
หัวข้อแกนี่แหละ
พี่ยังคิดไม่ออกเลยตอนนี้
ของเราใกล้ตัวเพิ่งได้คุกกี้เนี่ยเมื่ออาทิตย์
เออ
จริงป่ะคะ
ที่แล้ว แต่ดีตรงไม่ต้องจับ
อ๋อ
เหมือนแบบเป็นน้องกลุ่มสนิทกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ฮะ
แล้วเหมือนแบบ ตั้งใจจะเอาไอเนี้ยมาให้คือมันกำลังมันมีช่วงหนึ่งที่เขาคิดว่าเป็นของต้องห้ามใช่ไหม
เป็น
ฮะ
ไอ้กลุ่มสนิทนี่ก็เต็มที่เลย3
แกล้ง
อ๋อ
กล่องรวด
โอ้อันนี้ตั้งใจแกล้งไง
โอ้โห เออ
แต่นันชอบนะถ้าพี่ไม่กินนันกิน
แต่ว่าตอนนี้อะ
มันก็อร่อย
ได้นะ
เนาะแต่
นะ
อร่อย
ว่าตอนนี้เนี่ยส่งมาดีกว่าครับที่ Facebook Fanpage COOLfahrenheit ครับด่วนเลยครับ
เรายังคงอยู่กับ2หนุ่มนะคะพี่บอลพี่เมื่อยจาก Scrubb นั่นเองวันนี้มาพร้อมกับอัลบั้มใหม่ใสเชียร์ Clean เชียร์ฟังสบายมากเลยกับอัลบั้ม
Clean
Clean นะคะอัลบั้มนี้มีทั้งหมด13 track ด้วยกันเยอะมากค่ะ
ครับ
อืม
คือมีเพลงที่ได้ร่วมแจมกับคนอื่นเยอะเหมือนกันนะคะมีใครมาร่วมในอัลบั้มนี้บ้างคะพี่ๆคะ
ก็ต้องเกริ่นว่าจริงๆไม่ได้กะว่าจะเพลงเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ที่คุยกันไปคราวที่แล้วบอกว่าเริ่มเก็บเพลงเริ่มอยากจะทำชุดนี้หลังจากที่ทำคอนเสิร์ต Scrubb Nude เสร็จซึ่งตอนนั้นก็ทำเพลงเช้าเป็นเพลงประจำคอนเสิร์ต
ค่ะ
มีแบบ เพลงรักนิรันดร์ที่ขออนุญาตพี่ๆมาเรียบเรียงใหม่ก็เลย
อ่า
ครับ
เริ่มทำงานก็มีลึกๆมีนั่นนี่กะว่าสัก
ค่ะ
6-7 เพลงด้วยความว่าสมัยนี้มัน ไม่ต้อง full อัลบั้มก็ได้ดูเป็นมิ
อืม
อืม
นิอัลบั้มก็ได้แต่นี่
อืม
อืม
ระหว่างทางทำไปมันก็ไอ้นี่มานิดไอ้นั่นมาหน่อย
อืม
อืม
ค่อยๆเกิดไอเดียอยากทำโน่นทำนี้หรือแม้กระทั่งอย่างรอยยิ้มจริงๆที่เป็นเพลงสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ค่ะ
mix เพลงที่เหลือที่อื่นๆอ่ะอยู่ในห้อง mix เสียงแล้ว
อ่ะ
อืม
กำลัง mix อยู่แล้วนี่เหมือนแบบกลายเป็นเหมือนอย่างเราจะมีนิสัยอย่างหนึ่งพอเสร็จงานดูเหมือนชิลๆไม่เครียดเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
นี่แต่ว่าเขาจะเป็นคนแต่งเก็บไปเรื่อยๆก็ส่งมาให้
อ่า
อ๋อ
บอกเดี๋ยวเอาไว้ให้ร้องกันชุดหน้า
อ่
อ๋อ
พอผม
า
อ๋อ
ฟังผมบอกไม่ชุดหน้าชุดนี้แหละ
โอ้
ร้อง
เอาเลย
โหเพิ่มมา
นั่นแหละ
โ
เลย
ก็เลยไปขอเวลาอีกนิดนึงแล้วก็รีบอัดเพลงสุดท้ายรอยยิ้มนะครับแล้วก็กลายเป็นเพลงที่3มันเหมือนทำไปพอมันเครื่องติด
ห ค่ะ เออ อืม อืม
มาช้าไปหน่อยนะ
ทำไปเรื่อยๆแต่ก็ยังทันได้เข้ามาอยู่ในอัลบั้มนี้พอดีอืม
ใช่ ใช่แล้วอย่างที่บอกกันไว้เหมือนแบบชุดที่เราอยากจะให้มันเป็นคือการฟังเป็นลายๆเพลงก็เป็นอรรถรสหนึ่ง
ค่ะ
การฟังแบบอัลบั้มเรียงจาก1ไปจน 13เนี่ยวิธีเรียงวิธีเล่าเรื่องต่อเพลงมีเพลงบรรเลงมีเพลงแทรกเงี้ย
หนึ่งอืม อืม ค่ะ
มันก็จะเป็นอีกอรรถรสหนึ่งว่า ทำไมมันถึงเป็นที่มาของคำว่า Scrubb Clean อะไรเงี้ยมันมีที่มาที่ไปเล่าเรื่องยังไง1 2 3 4อะไรเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ อืม
ก็รู้สึกว่าเป็นอัลบั้มที่ ที่ใช้เวลาทำนานนิดนึงแล้วแต่ว่าก็สนุกกับมันดีอะไรเงี้ยได้ลองผิดลองถูกเยอะมีเริ่ม
ค่ะ อืม
อืม
มีเป็นชุดแรกที่มีแขกรับเชิญ
อ
มีคุณ
อื
ื
ม
ม
สิงโตมาแจม้ใช่ครับ
อย่างเพลงนี เข้าใจมีสิงโตนำโชคมา featuring ด้วยใช่ไหมคะมีใครอีกมีใครอีกไหมคะ
ใช่ครับ ก็จริงๆจะมีคนหนึ่งชื่อคุณโน้ตแต่ชื่อในวงการเขาชื่อว่ายักษ์แลบ
ค่ะ อ่า
อ๋อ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 
แต่ ความพิเศษของเขาคือเขาเป็นคนที่เก่งเรื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์มากชุดนี้มีเพลงเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่า
อ่า นิราศลงกา
ใช่นี่แหละแล้วเพลงอัลบั้มนี้มีเพลงหนึ่งชื่อได้ยินไหม
นะฮะ
ค่ะ
เป็นเพลงที่ Scrubb ทดลองทำอะไรกับเขาก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่มันเหมือนเอาจริงเหมือนแค่มีเสียงเมื่อยเลย
เออ
ที่เป็นความเป็น Scrubb อยู่กีตาร์ของผมมันแบบเล่นกีตาร์ก็จริงแต่ถูกบิดถูกอะไรเต็มไปหมดแล้วก็เป็นดนตรีอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ย
ครับ อ๋อเอ้ย
ขออนุญาตฟังอยากรู้อย
ก็เป็นอีกสีไปใช่
ต้องลองต้องลอง
ากฟังความแปลกเออ อืม
เอาไงครับลุกครับ
อะไรเงี้ยครับ
ฮะ
ขยับเลยครับพี่
อย่าสิ
step มาฮะ upbeat กันหน่อยฮะ
คิดถึงยาดองเลยเนี่ย
<laughs> ผมว่า
ยาดองบีดฮะ
ยาดองเสร็จแล้วต้องต่อด้วยยาดมนะฮะ
แรง
รบกวนดีเจแคมฟ็อกเอาไปเปิดด้วยนะ
อ่ะส่งอะไรครับ
เจอได้หลัง5 ทุ่มนะคะเลิกงานจากที่นี่เสร็จต่อห้องแคมฟอกนะคะ
<laughs> ชื่อห้องอะไรฮะ
ไม่บอกค่ะ ออกอากาศไม่ได้
โอเค
โอเคนะคะอันนี้ก็จะเป็น sound ที่แปลกใหม่ได้ยินไหม
ใช่ แล้วก็มีเพลงบรรเลงด้วยอะไรเงี้ยครับก็เหมือนแบบอย่างที่บอกมันเริ่มมีการวางให้เป็นเหมือนเป็นหนังสือเล่มหนึ่งหรือเป็นหนังสั้นๆเรื่องหนึ่งที่มีความยาว13เพลงเงี้ยมีเพลงบรรเลง
อื ม ค่ะ อืม อืม
อืม
ขั้นมีเพลงเปิดบรรเลงเปิดอะไรเงี้ย
อืม คือได้ทุกอารมณ์เนาะ
จริง
แล้วก็ไล่เรียงอารมณ์ไปเรื่อยๆนะคะจนครบทั้ง13เพลงคือเรียกว่าคุ้มอ่ะเพ
จริง
ราะคุ้มค่ากับการรอคอย
เพราะคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปมันเหมือนได้กำไรชัดๆเลยพี่
โอ้
ขอบคุณนิกมากครับ
ดูหน้าดูหน้าพี่
ขอบคุณที่เรานัดกันไว้ก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันหลังรายการ
ถูกต้อง <laughs>
อ่ะแล้วกลับมาที่เรื่องของเรากันวันนี้นะคะซิงเกิลที่นำมาฝากกันก็คือรอยยิ้มแล้วเราก็ถามผู้ฟังชาว
นะฮะวันนี้นะครับ ครับ
COOLfahrenheit Society ให้แชร์ว่าเรื่องอะไรเนาะที่ทำให้คุณยิ้มไม่ออกอย่างเมื่อกี้พี่บอลบอกไปว่าเรื่องอะไรนะพี่
ของผมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ของผมมันเป็นเรื่องแบบยิ้มไม่ออกกึ่งยิ้มยากคือผมยังดัดฟันอยู่แล้วจะ
อืม กึ่งยิ้มยาก อ๋
ฮะ
เป็นคนแบบพอเวลาถ้าขาดน้ำหรือแบบ
อ ค่ะ
ปากแห้งมากๆมันก็จะเป็นแผลจากการที่แผลร้อนในเอาง่ายๆ
อ๋อเหล็กเกี่ยว
ค่ะ
แต่ตำแหน่งร้อนในเนี่ยมันจะพอดีกับตำแหน่งแป้นเหล็กเลย
ฮะ
อืม
นั้นเวลาจะยิ้มจะขยับปากมันจะแบบ
อ๋อ
อืม
เจ็บ
ปวดร้าวปวดร้าวมากเคยมีติดกัน3อันนะครับ3แป้น
อืม อื
3
อ
ม
แผลอะไรเงี้ยื
ม
ช่วงนั้น
ชีวิตลำบากนะพี่นะ
ใครบอกดัดฟันจะไม่เจ็บเนาะ
เจ็บ
อืม
ช่วงนั้นใครชวนเล่นคุยอะไรขำๆต่อยเลยครับ
อืม
<laughs>
เจ็บ
อย่าให้ขยับปาก
ช่วงนั้นเครียดช่วงนั้นเครียด
โอ้ สงสารอ่ะ
ยิ้มไม่ได้
เออ
ยิ้มไม่ออกจริงๆเออคนดัดฟันยิ้มไม่ออกจริงๆเนอะเอออะไร
ยิ้มไม่ได้ครับ
พี่บอลยิ้มไม่ออกเมื่อไหร่ตอนนี้พี่เมื่อยนั่งอย่างเงี้ย
คะ ค่ะ เออ
พี่เริ่มคิดไม่ออกอะ <laughs> ไม่ใช่พี่ยิ้มแบบพี่คิดไม่ออกอะ
แล้วของพี่เมื่อยอะคะ ของพี่เมื่อย
ผมเอาเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาแล้วกันครับก็เป็นต้องเล่นดนตรีใช่ไหมครับต้องร้องเพลงอะไรเงี้ยถ้า
เรื่องอะไรที่ยิ้มไม่ออก ค่ะ ค่ะ
บางที เราเจ็บคออะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เรา
อ่า
พารานอยแล้วแบบเพราะว่าทุกทีมันต้อืงโชว์แล้วก็
อ ม อืม
ทุกครั้งของเราก็มันเป็นเราเป็นเพลงแบบคนต้องเต้นกันไปกับเราด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ก็จะแบบกังวลอะไรเงี้ยครับ
นอย
อ
นี่โดยเฉพาะเวลาช่วงนี้เลยแบบงานไหนสนุกสนุกไม่รู้ว่าเจ็บคออะไรเงี้ยพอ
ืม
อืม
จบขอบคุณครับแล้วหันมาเห็นผมเห็นคนสนุกขออีกเพลงนึงแถมหน้าแบบ
แทบอยากจะโบก
แคร์คอเราบ้างแคร์คอเราบ้าง
จะลงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่พวกแบบนักดนตรีหรือนักร้องมันไปตาม feel ใช่ไหมคะบางทีมันอาจจะลืมเจ็บลืมป่วยอะเพราะเกิดขึ้นไปบนเวทีแล้ว
ไม่นะก็เห็นก็ดูจำได้นะ
เหรอ
ดูเขาก็ไม่ดีใจเท่าไหร่
เขา ดูแคร์อยู่เนาะ
ดู
แต่พี่เมื่อยดูไม่ลืม
อันนี้ก็จ้องจะลงนี่ก็จ้องจะแถมอย่างเดียวสุดท้ายก็
มาร้องบ้างไหมล่ะ มาร้องบ้างไหมล่ะเดี๋ยวเราเล่นกีตาร์ให้อะไรอย่างนี้ เรามาดูคุณผู้ฟังของเรากันบ้างว่าเรื่องอะไรที่ทำให้ยิ้มไม่ออกนะคะเลิกกับแฟน
เออใครจะยิ้มไม่ออกนะพี่
ถ้าคุณยิ้มออกคุณก็บ้าแล้วนะเรื่องนี้นะ
นั่นนะสิฮะคุณพานวัดนะฮะโดนเมียจับได้ว่าแอบซ่อนเงิน
โอ
โอ้้ยไปอยู่กับคุณเอ๋ได้เลยครับ
ย ทำไมคะ
บังเอิญอั้นตดไม่อยู่ต่อหน้าหนุ่มๆจะยิ้มออกได้ไงเมื่อหน้าแตกหมอไม่รับเย็บไปแล้ว
โอ้แล้วผู้ชายด้วยอ่ะต่อหน้าผู้ชายด้วยอ่ะ
เนอะ อืม
เป็นพี่พี่ก็ไม่ไหวนะ
พูดเหมือนพี่เคยทำอย่างนั้นนะฮะ
เคยสิ คนนี้เหมือนพี่บอลเลยเรื่องฟอฟันปวดฟันฝืนยิ้มยังไงก็ยิ้มไม่ได้
เออคุณอาทิตย์ฮะวิ่งขึ้นรถไฟฟ้าไม่ทัน
ค่ะ
เออ
บางทีอายเนอะเวลาเราวิ่งแบบเข้าลิฟต์อะแล้วเป็นคนสุดท้ายที่มันปิดประตูใส่หน้าเราอะ
แล้วติ๊ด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 ทุกคนก็ยิ้มให้เราแล้วเราก็ยืน
เด๋ออะจริงๆอายอะทักคนผิดเป็นไหมคะเคยเป็นไหมคะ
เออ
อ๋อ มีบ้างฮะแต่ว่า
พี่ มีเพื่อนไหมคะ ดูพี่แบบคิดตามช้าจังเลยอะ
<laughs> พี่มีใครให้ทักไหมครับ
เราเคยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยไอ้ทักคนผิดคือเรื่องส่วนตัวแต่เวลาเจอพร้อมกันอ่ะ
ค่ะ
ชอบโดนทักสลับกัน
อ๋
ฮะ
เวลามีแล้วมีเคยมีรายการหนึ่งสัมภาษณ์แล้วแบบว่าสัมภาษณ์แล้วน้องเขาคงไม่แน่เขามั่นใจแล้วว่าเขาจำได้ปรากฏแรกเลยเป็นนี่พี่เมื่อยเลยนี่พี่
อ ค่ะ
ครับ
บอลเลย
ก็ให้เขาเข้าใจไปตามนั้นไปเลย
แล้ววันนั้น ก็แต่เราก็รักษาน้ำใจเราก็ไม่นั่นเราก็สัมภาษณ์แทนกันเอา
จริงเหรอ จริงเหรอ
บอลว่าไงครับ
อ๋อ
เมื่อยก็จนจบไปแล้วแล้วตากล้องก็มากระซิบทีหลังแล้วก็บอกให้เวลาเทปนี้เป็นเทปพิเศษ
ฮะ
พี่รักษาน้ำใจมาก
อ๋อ ที่รักษามากเลย
เป็นเทปแรกล่างแรก
พี่เป็นคนรักษาน้ำใจมาก
เออ สลับกันได้ด้วยเนาะ
ส่วนใหญ่เวลาศิลปินที่เป็นดูโอค่ะ
เออ
พวกพิธีกรหรือดีเจเขาจะมีวิธีการเรียกทั้งสองคนพร้อมๆกัน
อืม ใช่
<laughs>
จริงจริงจริง
สังเกตป่ะ
ถ่ายขอถ่ายรูปผมเงี้ยเลยผมเป็นพี่เมื่อยอย่างเงี้ยถ่ายเสร็จพี่บอลไม่มาเหรอคะอ๋อพี่บอลติดงานอะไรเงี้ย
หรือไม่ อ๋อ
ก็ไม่บอกเขาน่ารักเลยตามเลยเนาะ
ทำหน้าที่ให้จบแล้ว ใช่ครับเดี๋ยวเขาเสียความตั้งใจ
จริงแต่อย่า
ตายแล้วเป็นคนดีนะเนี่ย
เป็นคนดีจริงๆพี่แต่ถ้าพี่เขายืนนานๆทั้งคู่นี่เขาจะกลายเป็นพี่เมื่อยทั้งคู่ใช่ฮะ
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ล้ำลึกล้ำลึก
ขอบคุณครับ
โอเคตอนนี้เขาไม่เมื่อยเนาะ
นั่นนะสิฮะเขานั่งอยู่เนี่ย
อ่ะต่อ อ่ะต่ออ่ะต่ออ่ะต่อ
ครับผมคุณ
คุณจินดาพรค่ะอุจจาระแตกบนรถเมล์วงเล็บท้องเสีย
ทำได้ยังไง
จริงๆรถเมล์มันก็จอดป้ายเนาะ
นั่นน่ะสิ
คุณลงป้ายไหนก็ป้ายหนึ่งก่อนจะถึงที่หมายก็ได้
ถูกต้องแต่อย่าไปป้ายใครก็พอแล้วกันนะฮะ
อ่ะเนาะ ว้าย
คุณปูเป้ครับโบนัส1
ค่ะ
เดือนค่ะ
อุ๊ยเหมือนพี่อ๋อยเลยได้โบนัสเดือนเดียวเองค่ะ
ยังไงฮะ อืม
คุณองค์หญิง
ว่าไงว่าไงพี่
เป็นลิปสีดวงค่ะ
ไอ้
รักษาสิคะ
จริงฮะ
ค่ะอย่าไปฝืนยิ้มเอาไว้นะคะ
หรือว่าคุณโซคิวนะฮะเด็กมาเรียกป้า
พี่ก็ยิ้มออกนะใครๆก็เรียกพี่ว่าป้า
จริงเหรอ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรนะคะ
โซคิว
โซคิว
คงช้ำมากคงช้ำมาก
ปัสคิว
พี่ก็ร้ายของแกพี่ก็ร้ายลึกๆนะคะ
นะฮะส่งมาครับนะฮะหัวข้อของเราในวันนี้เราถามคุณฝั่งชาวคุณซึมว่า
ค่ะ
เรื่องอะไรที่ทำให้คุณยิ้มไม่ออกนะฮะของรางวัลเป็นอะไรครับพี่แนน
ของรางวัลนะคะเป็น Bluetooth Car Stereo ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ฟังคลื่นเราได้ ฟังเพลงเพราะๆของ Scrubb ได้ทุกที่ที่คุณขับรถไปเลย อยากได้รีบแชร์เข้ามาโค้งสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราให้พี่ทั้งสองคนเลือก 2 ข้อความที่โดนใจนะจ๊ะ เพลงสุดท้ายในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับเธอจากแซมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า ข้อความจะเป็นของใครรอลุ้นกันนะคะ วันนี้เราอยู่พร้อมกับสองหนุ่มที่ส่งเพลงเพราะๆนะคะ เพลงที่ฟังแล้วมีแต่รอยยิ้มจาก Scrubb นั่นเองนะคะ ใครอยากรู้ว่ารอยยิ้มที่มันแบบทำให้เราตกอยู่ในภวังค์รอยยิ้มที่เวลาผ่านไปแค่ไหนก็ไม่ลืมต้องฟังเพลงนี้แล้วลองไปดู MV กัน
ต้องฟังไม่พอนะฮะในซีดีนะครับในแผ่นซีดีนะของแท้เท่านั้นนะครับมีรูปที่บอกว่าพี่บอลหล่อมากอ่ะ
ค่ะ ทำไมอ่ะ
แต่จะเห็นได้ต้องมีซีดีก่อนเพราะอยู่ข้างใน
พี่นั่งพับเพียบเลยเหรอคะ
อ๋อ
พี่บอลถึงกับมองรูปไหนวะ
รูปนี้รูปนี้ฮะ
สงสัยตัวเองอยู่เหมือนกัน
เออ
โอ้
อยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ให้เรียบร้อย
อ๋อเหรอคะคลานเข่าคลานเข่าเข้าหาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ชอบรอยยิ้มพี่เขามาก
เนอะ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 แต่พี่เขาเป็นสองคนที่มี character มากชอบเราชอบตรงนี้นะจุดนี้มีตัดหูด้วยอ่ะทำไมต้องมีรูปนี้ประเด็นนี้คืออะไรคะรูปตัดหูเนี่ยค่ะ
ใช่
ก็ถ่ายกัน
จริงๆเป็นรูปถ่ายเล่นๆ
อ๋อ
แต่ตากล้องชอบเลยเอามาใช้จริงอะไรเงี้ย
มันมี inner อยู่ในสายตา
พยายามจะทำให้ดูแบบ
จริง มันมี inner อยู่ในสายตาพี่เมื่อย
ดูมันเอาจริงใช่ไหม
ใช่พี่
ขอบคุณครับ
พี่เขียนรูป
ไม่นะเป็นคนใส่ใจในรายละเอียดนะมี detail
โอ้ยแต่ถ้าพี่แบบสังเกตนะพี่แนนพี่แนนเห็นไหมครับนี่รูปนี้รูปนี้ดูลายเส้นก่อน
ค่ะ
อันนี้ใครวาดให้ครับ
ก็ปกทั้งหมดนี้รูปภาพประกอบเป็นคุณตั้มมิสที่วาดน้องมะม่วง
ค่ะ
ดังมากเลยนะเนี่ย
ก็เหมือนแบบอัลบั้มไม่ได้ทำกันบ่อยๆนอกจากเพลงแล้วอย่างเงี้ยครับใครที่อุตส่าห์แบบสะสมหรือมาซื้อซีดีสนับสนุนของเราอะไรเงี้ยผมว่างาน art งานกราฟิกสวยๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำอัลบั้ม
มันเหมือนเก็บหนังสือเก็บของมีค่าเก็บเอาไว้ จริง ๆ ชอบนะคะ เพราะสมัยเนี้ยการจะซื้อซีดีสักแผ่นนี้มันเป็นโอกาสที่ไม่ได้ถี่เหมือนสมัยก่อน
จริงครับ
แล้วพี่ดีใจได้เลยอะทุกคนที่ซื้อซีดีพี่แบบเขารักพี่รักผลงานพี่อย่างแท้จริง
นะฮะ
จริง ๆ นะคะอ่ะวันนี้ก่อนที่พี่เขาจะ bye bye กันไปทำไมเนอะ
นั่นนะสิเนาะ
เลือกมาแล้ว2ข้อความนะคะ พี่บอลพี่เมื่อยเลือกสำหรับอะไรที่ทำให้คุณยิ้มไม่ออก อันแรกที่เมื่อกี้เราอ่านไปก็คือ
เอาอันผมก่อนเลยอันไหนใช่ไหม
ค่ะ โดนเรียก
เดี๋ยวเรียกป้า
โดนเรียกป้า
คุณคิวตี้
โซคิว
โซคิวโซคิว
คือพี่ติดใจชื่อเขาหรือพี่ติดใจข้อความที่เขาตอบ
เพราะมันดูเหมือนเป็นเรื่องตลกแต่แอบเจ็บเหมือนกันเนาะแบบดีเจแนนเดินเดินหันหลังอยู่เดินเดินอยู่ที่เสียงป้า
ค่ะ
โอ้ย
ต้องลองออกเสียงดูเวลาถูกเรียก
แค่นั้นมันไม่เจ็บหรอกพี่
ส่วนใหญ่เขาจะเรียกอย่างนี้พี่แม่แม่ไปไหนอะ
ป้า
แม่
คุณแม่เออเจ็บนะผู้หญิงเนาะไม่มีใครอยากให้โดนว่าแก่หรอกเนี่ยเห็นไหมว่าพี่แก่ ผู้หญิงอายุ28ว่าแก่เหรอพี่
บวกไป10 ปี up อะฮะ <laughs> อ๋อเจ็บอันนี้เริ่มเจ็บแล้ว
แนะนำให้เคลียร์กันเอง
อีกหนึ่งข้อความพี่เมื่อยเลือกมาค่ะ คุณคริสซี่คอสแตนซาปีใหม่ที่ผ่านมาเจ้านายเรียกประชุมค่ะ คิดว่ามีอะไรดีๆ ไม่มีอะไรน่าซีเรียส
ครับ
ไม่คาดคิดค่ะ
ทำไมฮะ
โดนไล่ออกค่ะ
โอ้
แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้จะยิ้มไม่ออก แต่ว่าตอนนี้ยิ้มปากบานแล้ว เพราะว่าฟังครูอยู่พี่บอลพี่เมื่อยบอกว่าอยากจะให้ของรางวัลไปปลอบใจนะ จะได้ไปเปิดฟังเพลงสักครั้งจะได้มีแต่รอยยิ้ม
ใช่แล้วครับ กับบลูทูธ car stereo นะครับ ใครได้ไป 2 ท่านนี้นะครับ ใส่ชื่อแล้วก็เบอร์ติดต่อกลับใน inbox COOLfahrenheit แฟนเพจครับ
วันมารับรางวัลอย่าลืมเตรียมเงินสดมาจ่ายภาษีที่จ่ายนะคะ 2,500 บาทนะคะ
ภาษีสูงมากเลยพี่
สูงไปเหรอคะ
สูงเนี่ย
กี่เปอร์เซ็นต์
ฟรีค่ะ
ยังบอกว่าเป็นต้นทุนในการทำงานได้ฟังบลูทูธก่อน
มันเป็นเพื่อเขาเรียกเข้ากองทุนปากท้องพี่น้องครูเจ ทุนอาหารค่ำค่ะพี่บางทีมันก็หิวนะคะ
เฉพาะเราสองคนเลยนะ
ก่อนจะ bye bye กันไปนะคะ ให้พี่ๆฝากผลงานกันหน่อยเชิญค่ะ
เชิญครับ
ผม ก็ฝากอัลบั้มนี้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณโซคิวหรือว่าคุณ
คริสซี่
อะไรก็ตามครับก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณครูด้วยที่ให้โอกาสเรามาเปิดอัลบั้มที่นี่ครับ แล้วก็ถ้ายังไงก็ อยากให้ลอง ถ้าไม่แน่ใจก็ลองไปฟังใน YouTube ก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ายังไงถ้าชอบก็สนับสนุนเราหรือก็บอกต่อๆกันก็ได้ ก็แชร์กันต่อให้เพื่อนๆได้ดูก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ พี่บอลค่ะ
ครับก็เป็น 13 เพลงครับเราทำเหมือนแบบเป็นไดอารี่ในช่วง 2-3 ปีนี้ที่เราทำงานกันมาครับก็มีโอกาสไปสนุกกันจะเล่นดนตรีให้ฟังแล้วก็พิเศษสำหรับชาวครูด้วยเดี๋ยวเดือนหน้า
ใช่แล้ว
เราไปเจอกัน จะไปเล่นดนตรีแบบอะคูสติกสบายๆริมทะเลให้ฟัง
ว้าว
คุณพระ
โรแมนติกสุดๆเลย
แค่คิดก็โรแมนติกแล้วอ่ะในช่วงวาเลนไทน์ด้วยอ่ะฉันอาจจะไปพบรักกับปู
ใช่ ผมได้รับหน้าที่มานะต้องพาคุณยายไปหาคุณตา
แหละ <laughs> ก็เดือนหน้า Cool Fahrenheit Outing 9 เจอกันกับสองหนุ่ม Scrubb มาเป็นศิลปินเปิดทริปให้กับเราเลยนะคะพี่ๆดำน้ำเป็นไหมคะ
ครับ
ถ้าร้องเพลงนี่บ่อย
พี่บอลว่าพี่เมื่อยเหรอคะ
ไม่ว่าตัวเองผมมีเพลงที่ผมต้องร้องด้วย
อ๋อ
แล้วแบบเราไม่ได้ร้องบ่อยอ่ะ
ค่ะ
ผมในตัวดำเลย ดำลึกด้วย
โอเค เราจะเตรียมไปบุ๋มบุ๋มบุ๋มกับพี่เขาที่ริมทะเลที่เกาะตาชัยด้วยกันนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่บอลพี่เมื่อย Scrubb กับอัลบั้ม Clean มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว